ครับ สวัสดีครับผมหนึ่งครับ test ก่อนไปส่งนะครับพรุ่งนี้นะครับผม เพื่อน ครับ อันดับแรกนะครับ เสียบขั้วแบตก่อนนะครับ เครื่องก็จะ detect นะครับ ว่าเราใช้แบต 12 โวลต์หรือว่า 24 โวลต์นะครับ อันนี้คือช่อง ต่อขั้วแบตนะครับ อาจจะลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ไทยบ้านนะครับ อันนี้เป็น เบรกเกอร์นะครับ ใส่แผงโซลาร์เซลล์บวกลบนะครับ ให้ถูกนะครับ หลังจากนั้นพอขึ้นโชว์ตรงนี้แล้วนะครับ เช็คค่าเรียบร้อยแล้ว ค่อยเอาเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์ขึ้นนะครับ พอเราเอาขึ้นนะครับ มันก็จะมีนะครับ เป็นรูปประมาณ ปึ๊บพอขึ้นใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นนะครับลักษณะแบบนี้อันนี้ผมสาธิตเฉยๆนะครับ เป็นรูปแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จเข้าแบตนะครับอันนี้แล้วก็จะบอกว่ากี่โวลต์กี่โวลต์ชาร์จเข้าไปเนี่ยนี่รูปประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราขึ้นนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วทีนี้นะครับ เวลาอยากจะใช้นะครับ ใช้งาน อินเวอร์เตอร์อยากใช้งานอินเวอร์เตอร์นะครับ ให้พี่เอาตัวนี้ขึ้นครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น ครับ เสร็จแล้วก็เปิดนะครับ ก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ ยินเสียงพัดลมฟูดนะครับ นี่จะเป็นไฟ 220 นะครับพี่ หลังจากนั้นพี่ก็เอาพัดลมอะไรก็ได้ครับ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าพวก ทีวีก็ได้นะครับพี่ มาเปิดตรงนี้เลยนะครับ ครับ อันนี้คือทดสอบนะครับ ก่อนส่งพรุ่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ผมทำมาไว้เป็นขั้วต่อแบตนะครับ มีบวกและลบ ตรงนี้ไว้ใส่นะครับ แผงสายโซลาร์เซลล์นะครับ สายโซลาร์เซลล์เอามาแล้วก็มาเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะพี่ เนี่ยเข้าตรงนี้ได้เลย อันนี้สายโซลาร์เซลล์นะครับนี่ตรงนี้ครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวขั้วผมส่งไปให้ด้วยครับ